ช่วงนี้หน้าฝนนะครับแมลงก้นกระดกมาเยอะมากเลยนะครับ เมื่อไหร่ใครตื่นขึ้นมาตอนเช้าเห็นผื่นแดงๆขึ้นตามตัวนะครับ หรือที่หน้าโดยเฉพาะที่บริเวณหน้านะครับ ชอบเห็นผื่นเป็นทางยาว เห็นปุ๊บต้องสงสัยว่าเป็นแมลงก้นกระดกก่อนเลยนะครับ เพราะว่าแมลงพวกนี้ชอบมาเล่นไฟตอนกลางคืนในบ้านเรานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันสัมผัสผิวเราก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำเลยเมื่อไหร่เราเห็นผื่นแดงๆเป็นทางยาวที่ผิวเราตอนเช้าแล้วสงสัยแมลงก้นกระดกอย่างแรกรีบไปล้างน้ำออกก่อนเลยนะครับ ล้างน้ำเยอะๆจะช่วยเราได้ ข้อที่สองที่เราต้องรู้ก็คืออย่าเอามือไปสัมผัสเล่นนะครับ เพราะถ้าเราเอามือไปสัมผัสตรงผื่นแล้วเผลอไปสัมผัสอีกจุดหนึ่งผื่นมันลามตามการสัมผัสได้นะครับ นอกจากนั้นเสร็จปุ๊บรีบไปหาหมอเลยนะครับ คุณหมอจะมียาช่วยทำให้อาการดีขึ้น และสิ่งที่เราต้องจำอีกข้อหนึ่งเมื่อไหร่เราสังเกตเห็นแมลงก้นกระดกตัวเล็กๆ สีดำสลับเหลืองเนี่ยเห็นปุ๊บถ้ามันเกาะตามตัวเรารีบเป่าออกไปนะครับ อย่าเผลอเอามือไปตี เพราะถ้าเราเอามือไปตี ตีปุ๊บน้ำในตัวมันแตกแล้วเราเผลอไปจับตรงไหน ผื่นก็ลามตรงนั้นนะครับ